เอา โอเค ปานเจริญการช่างครับ รถของ นุ่นลูกสาวชาวนา วันนี้ก็ ชนตอครับผมชนตอ
เออผมก็ต้องสูบตรงนี้แกเอาเลย
หายไปห้าสี่ครับ นี่เพิ่งจะซ่อมเสร็จ อ้าวอ้าวอ้าว
มาดูแต่ว่าจะเข้ายังไงครับ
โอ้ นี่เขาจะถ่ายข้าวนะใส่รถโดยสารน่ะนะ เอา ฮึบ มันจะใส่ได้ป่ะ
แหมพี่กิจ
ขับโดยป่านนี่ครับ
หายพ่ออีกแล้ว
พี่วุฒิอย่าสูบนะ
ฮะ
คนขับ
ทำไม
ห้ามสูบคนขับ
<laughs> อ๋อน่าจะถอยเสียบเลย ฮะ เจ้าของนาไม่บอกครับ ว่ามีตอ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับเพราะว่าคนทำก็เพิ่งมาทำปีนี้เขาว่า อืม หายไปห้าสี่ เอกตาเอก เออ ตารับส่งนักเรียนบ่ ตา รถรับส่งนักเรียนบ่ ข้าวโซนประคำก็เหลือเยอะเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร
ตามีบ่
อ้าว
มีรังพึ่งด้วยนะ
เขาเอาพึ่งเหรอ
มีรังพึ่งด้วยอ่ะว่าอยู่ทำไมแกเอาเลื่อยไฟฟ้ามา
เข้ามา
อืม
ผมเอาเลยอ่ะ
โอ้
อ้าวแตกแล้วพี่น้องโอ้
เอารางแตกเลยทีนี้ เรียบร้อย
หวานแล้ว
กิน
เบาหวานคือตา
เออ
ไหน ตรงนี้เหรอ
รู้ว่าเบาหวานแต่ไม่เคยปฏิเสธของหวาน
เห็นเรากินขนม ขอชิมหน่อย
อืม
หวาน
อืม
น้ำเย็นไม่มีให้กินมีแต่อันนี้แหละ
หวานเจี๊ยบเลย สมัยนั้นคันนี้ก็สองล้านกว่านะ สิบปีที่แล้วอะ
ถ้าเกิดเซนเตอร์พี่เอ
ไหน ทดสอบหน่อยสิ ได้บ่ ได้อยู่
ที่มันต้นปาล์ม
หายไปกี่ซี่
ก็
ฮะ
สอง
สองเอง
มันเป็นเหล็ก
เดี๋ยวเกี่ยวไปมันก็ตรงเองแหละ
ผสมเหล็กแต่รุ่นใหม่ๆเป็นเหล็ก
เอาเตรียมย้ายครับนี่ เทเลอร์คนปูหน้ายาว วันนี้ก็มาครับนี่ครับเสียท็อป หวานไหม น้ำผึ้งเดือนอะไร
เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ
เดือน
เดือนสิบแล้วอ่ะ อีกกี่เดือนจะสิ้นปี
อีกเดือนเดียวเอง
อีกเดือนเดียว เดือนสิบเอ็ด
อันนี้ธันวาเหรอแม่
น้ำผึ้งเดือนสิบ
เออนี่ธันวาแล้วดิ
มันมันพังหมดแล้วเนี่ย
อืม ของป่าครับเป็นของป่า
เสารั้วตัวของป่า
อะไรไป
เอา โยกแล้วโยกอีกครับพ้นไม่พ้นนั่นนะ โอ้ได้แล้ว โอ้โห สุดจัด เออ ดับเลย นี่ครับคนขับขึ้นครับนี่มาแล้ว
ไม่อย่าบูบี้อุ้ยพี่พุทธไม่ได้
อืม นี่คนขับขึ้นครับมาแล้ว
น้ำหนักเกินน้ำหนักเกิน
เกินเขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อนี่ป่าเนครับขับขึ้น เออ
บนยกบ่เอาคอ้มาลงเนาะ
โอ บันไดนี้มันเอาลงไม่ได้วะ
ว่างยายจะขวางเลยบ่เอาคอลงนะว่างยายจะขวางเลย
ฮะ ไอ้บันไดนี้เอาลงไม่ได้วะ
ได้ครับแต่เอาลงยานลืม
อ๋อ
เอาท่อท่อส่งข้าวไม่เอาลงบ่ครับ
มันระบบไฮดรอลิกมันไปล่ะ
เอาโอ้ต้อง
อ๋อต้องแมนนวลแมนนวลเหรอ
ต้องช่วยต้องช่วย
เออ นี่
ช่วยสักหน่อย เลยเลยเลยไป นี่
มันต้องมันต้องทำท่อแทงข้าง
ไหมนี่ไหม อ๋อแทงขึ้นไปในนั้นเลย
เออแทงข้างอะ อย่างนี้มันอันตรายตรงสายพานตรงนั้นนะ
ใช่ โอ้สุดยอดเลย
น่าจะที่เดียวในไทยนะที่ขึ้นแบบนี้ ประเทศนอกก็ไม่ขึ้นนะ
เอ๊ะลูกเคยขี่มาวัน ลูกเคยไทยจะเป็น
ไม่มั่นใจครับเอาใหม่ สาวนนท์ยังไม่เคยขับขึ้นนะ คันเนี้ย มีแต่ขับคูโบต้าขึ้น แต่คันใหญ่ยังไม่เคยขับนะ แต่ขับเกียวเนี่ยขับอยู่ แต่ขึ้นเทเลอร์อาจจะเสี่ยง ไม่ได้เร่งเครื่องเลยครับนี่ สบายสบายครับ
เดินเรื่องดี เครื่องหมุนไม่ต้องห่วงเลย ใช้ได้อีกหลายปี
เครื่องแกยังดีอยู่เลย
ยังดีอยู่เลยเนาะ
อืม นี่
อ๋อขึ้นแบบสบายสบายเลย
ต้องรองรอด้วยเพื่อความปลอดภัยการรถไหล เดี๋ยวตามไปดูสารนุ่นเกียวนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ฝั่งนู้นเป็นเกษตรได้ยินเสียง
ได้ แต่เขาปลูกมันบ่เกิดได้ต้นไม้ เขาอีตู
ป๋าเครื่องกี่แรงนี่คันนี้
นะครับ
กี่แรง อืม
อะไรเลิกหรือว่า
อ่าเทเลอร์กี่แรง
เทเลอร์กี่แรง อี เอช เจ็ดร้อยหรือว่า
อ่า
หก บี จี
โอพีจี
หก บี จี
หก บี จี
ครับ
ท่อมันแตกผมก็เลยฟังไม่ถนัด
พ่อไม่แต่ครับพ่อมันขาด
แต่เสียงมันเล้าอยู่ ศาสตร์เป็นเงามาจากหุ่นนี้
ไป
ว่าเป็นยังครับ
นี่แกขับเอง
ไม่เป็นไร
หกสิบกว่าปีแล้วป๋านี่
ไม่เป็นไรครับ
มันเรื่องปกติของมันแหละ
ตามสภาพ เออ ขึ้นบันได เออ บาย สบายสบายครับก็ลากแปดตันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับที่ นาอีกแปลงหนึ่งนะ มาเมื่อกี้เขาเกี่ยวเสร็จก่อนชนต่อ เจอกันใหม่ครับ